สวัสดีจ้า วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการยกเลิกโปรเสริม สำหรับค่าย True นะครับว่าเราต้องการที่จะยกเลิกโปรเสริมค่าย True อย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย นะครับสำหรับโปรเสริม True นะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เราต้องการที่จะยกเลิกโปรเสริม เราต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ เราจะกดอะไรนะสำหรับวิธีนี้นะครับสำหรับบางคนที่ไปดูคลิปช่องคนอื่นมา หรือว่าผมไปดูคลิปช่องคนอื่นมาใช่ไหมสำหรับวิธีการยกเลิก นะครับ เราต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย สำหรับวิธีนี้นั่นแหละ วิธีการยกเลิกนะมันต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการยกเลิก นะครับ เราเนี่ย จะทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกมันก็จะมีหลายแบบนะ ยกเลิก อินเทอร์เน็ตทรูแบบเติมเงินนะครับ ซึ่งมันทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลย นะครับ วิธีนี้ นะยกเลิกเน็ตต่ออายุอัตโนมัติ ยกเลิกเน็ต เน็ตรายอาทิตย์ ยกเลิกเน็ต แบบ เติมเงิน แบบต่อโปรอัตโนมัตินะครับ ยกเลิกเน็ต6รอบใช่ไหม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องการยกเลิกอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยครับผม วิธีนี้นะครับ เรามาดูกันเลยว่าวิธีการยกเลิกมันต้องทำอย่างไรที่ติดมากับซิม หรือว่าที่ติดมากับโปร ที่มันติดมากับโปรมันต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีนี้ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับโปรนี้กันก่อนนะครับ วิธีนี้ นะครับ อย่างเช่น ซิมโซเชียลนะครับซิมโซเชียลมันก็จะมี 14 แอปใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นTikTok Face แล้วก็ Line แล้วก็ Instagram แล้วก็จะมี4เมกะบิตนะ4เมกะบิตตัวเนี้ยนะครับที่มันติดโปรนะเราต้องการยกเลิกทำอย่างไรนะครับ14 แอปตัวเนี้ย เราต้องการที่ยกเลิกมันไม่สามารถยกเลิกได้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องการที่จะยกเลิกอย่างไรนะครับ เราจะยกเลิกกดดอกจัน190ดอกจัน1สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ มันไม่สามารถยกเลิกได้ใช่ไหมครับ วันนี้ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกวิธีนี้นะครับ เรามาดูกันเลยว่าวิธีการยกเลิกมันต้องทำอย่างไรนะครับ เมื่อ มันต่อโปรมันต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วโปรรายอาทิตย์โปรเน็ต10 เมกหรือ20 เมกหรือ30 เมก หรือเน็ต4 เมกหรือ10 เมก หรือ2 เมกหรือ1 เมกนั่นเองนะครับ หรือ6 เมกมันต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆทำอย่างไร วิธีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ หรือ1กิกนั่นเองนะครับ หรือ2กิกนั่นเอง มันต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันกินตังเพิ่ม นะเราต้องการทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีนี้ให้เราโทรเข้า call center นะ กดตามนี้เลยนะครับ กด 1242 โทรทำการโทรเข้า call center นะ ให้เราทำการกด0เข้าไปเลย เพื่อบอกเขาว่าเราต้องการที่ยกเลิกโปรเสริมนี้อย่างเช่น เราต้องการที่จะยกเลิกโปรเน็ต ที่ติดมากับซิม เราต้องการยกเลิกไป เดี๋ยวเขาจะยกเลิกให้นั่นเองนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ คือการยกเลิกนั่นเองนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ วิธีการยกเลิกนะ แล้วก็อีกตัวต่อมานะครับ คือการยกเลิกกดดอกจัน190ดอกจัน1คือการยกเลิกเน็ต10เมกะบิตที่ติดมากับซิม ไม่ใช่ครับ โปรเน็ตที่ติดมา โปรเน็ตที่ มี ที่เราสมัครไว้นะครับ ก็คือเป็นเน็ต10เมกะบิตหรือ20เมกะบิตหรือ30เมกะบิตนะครับ หรือ4เมกะบิตนะครับ หรือ1เมกะบิตนั่นเองนะครับ หรือ2เมกะบิตนะครับ ก็คือเน็ตราคาอยู่ที่200บาท หรือ150บาท หรือ300บาทนั่นเอง นะครับ ก็คือเราต้องการที่ยกเลิกอย่างไร กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน190ดอกจัน1สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ เป็นการยกเลิกเน็ตไปให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้เราใช้ นั่นเองนะครับ เราก็จะประหยัดเงินในกระเป๋า ไม่ให้หักตังค์กินตังเรานะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเติมเงินมา มันก็จะไม่ได้ต่ออัตโนมัติให้เราแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นตามระยะฐานที่เราทำตามพูดกับภาษากายที่เราพูดนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่รบกวนให้เราพูดนะครับ ไม่รบกวน Data ที่เรากินอินเทอร์เน็ตให้เราพูดนะ หรือว่าจะเป็นโปรดู YouTube ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องใบมะกรูดที่ผมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ